วันนี้ ARISA in Japan นะคะ จะทำผัดกะเพราที่ปลูกเองนะคะ แล้วก็เก็บพริกที่ต้น แล้วก็ใบกะเพรากำลังหลอมแหลมออกเลยนะคะ ถือโอกาสได้เด็ดข้างบนด้วยนะคะ เด็ดไปเยอะแล้วนะคะ มันจะได้งอกอีกนะคะ ก็ แถวนี้มันจะโตเร็วกว่าค่ะ แถวนี้จะเป็นล็อตแรกที่ ARISA ปลูกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บใบกะเพราตรงนี้นะคะ แล้วไปทำผัดกะเพราให้หลานสาวกินกันนะคะ นี่คือกะเพราโนฮัปปาเดสนะคะกะเพรานะปาจิรุจะไหนนะ何かกะเพราライスか葉っぱこれいいの香りハーフみたいあーバジルみたいね。でも日本はちょっとないからバジルも大丈夫ね。これはガパオの葉っぱです。これ本当のガパオね。何ガパオライス葉っぱの名前はガパオです。สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในโลก YouTube ทั่วโลกนะคะ วันนี้นะคะ ARISA in Japan นะคะ เก็บกะเพราใบกะเพราที่ปลูกเอง แล้วก็พืชผักพริกกระเทียมนะคะ ถั่วต่างๆนะคะ ที่ปลูกเอง วันนี้ก็ได้มาทำผัดกะเพรานะคะ นี่ท่าตำนะคะ ต้องใช้ครกตำพริกกระเทียม แต่ว่าไม่มีพริกแดงยังไม่แดงนะคะ ตอนนี้พริกยังเขียวอยู่ก็เลยใช้พริกเขียวนะคะ ก็กราบขออภัยนะคะ เลยเอาพริกแห้งมาใส่เม็ดหนึ่งนะคะ เพื่อความสีสันเนาะ อันนี้ก็จะใส่พริกหนุ่ม แล้วก็ใส่ถั่วแขกนะคะส่วนผสมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ ก็มีหมูสับนะคะ มีพริกกระเทียมถั่วแขกนะคะ แล้วก็พริกหนุ่มนะคะ ใบกะเพรานะคะ ส่วนผสมในผัดของ ARISA ก็คือมีน้ำปลานะคะ ผงปรุงรสเนาะ ซีอิ๊วน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ แค่นี้นะคะ ก็ผัดให้เข้ากันง่ายนิดเดียวค่ะ เห็นในในบ้านนะคะ เป็นบ้านของพ่อแม่สามีนะคะ ก็อาจจะรกๆหน่อย เพราะว่าญี่ปุ่นเขาเน้น ถ้าเป็นคนแก่เลยเขาจะเน้นความสะดวกนะคะ เขาจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างไว้บนโต๊ะไว้รอบกายเพื่อมันสะดวกในการหยิบจับนะคะ อาจจะดูรกหน่อยนะคะ ถ้ามองแล้วก็เออดูสะดวกดีนะคะ อยากได้ได้อะไรก็ไปหยิบเลยนะคะ <laughs> วางทั่วไปหมดนะคะ ข้างล่างข้างบนเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ ทำไมต้องปิดเสียงใช่ไหมคะ เพราะว่าทุกคนในบ้านเปิดสีเปิดทีวีนะคะ แล้วก็คนเดินไปเดินมานะคะ ARISA ก็เลยไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะคะ ช่วงนี้ไม่มีคลิปทำอาหารไม่ค่อยมีนะคะ ก็กราบขออภัยเพื่อนๆที่ติดตาม ARISA เพราะ ARISA ทำอาหารนะคะ ก็ไม่นานเกินรอนะคะ ก็ที่บอกอ่าคุณผู้ชมนะคะว่า ตอนนี้เราอยู่ในบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนาะ ก็เลยแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะ ก็เลยต้องปิดเสียงแล้วก็มาพากเอานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะใส่น้ำมันนะคะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมนะคะ ARISA ชอบกินผัดกะเพราที่แห้งๆนะคะ แล้วก็หมูจะไม่ติดกันต้องร่วนนะคะ ก็เลยอาจจะดูแบบแตกต่างจากคนอื่นนะคะ แล้วก็วิธีการทำก็อาจจะแตกต่างจากเมืองไทย แต่มันก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เนาะตามที่เราสะดวกหาได้นะคะ ก็ไปผัดใส่พริกไทยด้วยค่ะ หอมนะคะ ถ้ามีพริกไทยสดจะหอมมากเลยเนาะใส่ผงปรุงรสลงไปก็ผัดผัดให้เข้ากันใส่ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อันเดียวมันไม่กระจายนะคะ ต้องใช้ตะหลิว สองอันนะคะ ช่วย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 คนจะได้ร่วนๆ แล้วก็ให้น้ำแห้งนะคะ ให้เหลือแต่น้ำมันนะคะ จากนั้นผัดพอแห้งแล้วก็ใส่ใบกะเพราค่ะ ใส่ใบกะเพราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ผัดให้เขาแห้งอีกสักนิดนึงนะคะ ให้ใบกะเพราแห้งๆหน่อยนะคะ ประมาณเนี้ยนะคะก็เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมให้กำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อๆไปและคลิปอื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ